มีครอบครัวกันหมดแล้วใช่ไหมแต่ละคนนะ
ครับ อืม
ราคาไม่เห็นไปไหนเลยเนี่ย
แล้วใกล้ลอยกระทงนี้ออเดอร์เป็นไงครับ
ใกล้ลอยกระทงราคาไม่ได้ไปไหนนะของ
ยังไม่มีออเดอร์มาใช่ไหม
ยังราคายังไม่ไปมีก็จะให้ลงราคากัน
อืม
ใบตองก็จะเอาแต่ราคาไม่กระเตื้อนไปยังไงอะ
อืม
มันจะ50 บาทแล้วนะมัดอะ นี่ไม่ไปไหนเลยอะ
เขาถ่ายรูปกันแกไม่ยิ้ม
อ้าวเหรอเอาข้างหลังก็ได้เปล่า
ของสวนเจ้าของสวนค่ะ
ยกเขายกช่อฟ้า
ที่ไหน ศาลาปฏิบัติ รองเท้าไม่มี
อืม แล้วช่วงนี้ใกล้ลอยกระทงนี่มีออเดอร์มีอะไรไหมครับป้า
อ๋อเขาส่ง ฉันให้พี่ชายทำ
อ๋อ
ฉันไม่ไหวแล้วแก่แล้ว
ครับ
ให้พี่ชายเขาทำส่ง